Stick, boom, bum, Billy makes show wanna dance all day. Hey!
สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอการเปิดโปรแกรมและความสำคัญ หรือประโยชน์ของโปรแกรมประยุกต์ ArcMap ArcCatalog และ ArcToolbox ซึ่งวิธีการเปิดโปรแกรม ArcMap นะคะ ก็จะมีด้วยกัน สอง วิธีคือ ขั้นตอนแรก คลิกที่เมนู Start เลือก All Program เลือก ArcGIS จากนั้นเลือก ArcMap สิบ ค่ะ รอการดาวน์โหลดสักครู่นะคะ ส่วนวิธีที่สองเราสามารถเปิดได้จากหน้าเดสก์ท็อปค่ะ โดยดับเบิลคลิกที่โปรแกรม ArcMap สิบ ค่ะ ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างของโปรเจกต์หรืองานที่เราได้เคยทำไว้แล้วนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องการเปิดให้คลิกที่ Cancel ค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม ArcMap สิบ นะคะ ArcGIS ทุกประเภทจะประกอบไปด้วยโปรแกรมประยุกต์ สาม โปรแกรมด้วยกัน คือ ArcCatalog ArcMap และ ArcToolbox ซึ่งโปรแกรมประยุกต์ทั้ง สาม สามารถเชื่อมโยงกันในลักษณะของ Interact ทั้งจากข้อมูล จี ไอ เอส แผนที่ และเครื่องมือต่างๆ หน้าตาของโปรแกรม ArcMap สิบ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ซึ่งแถบสีฟ้าที่เห็นข้างบนนี้เรียกว่า Title Bar ใช้แสดงชื่อแผนที่หรือโครงการที่ทำตามด้วยชื่อโปรแกรมที่เราเปิดใช้งานนะคะ ส่วนถัดมาเป็นแถบ Main Menu หรือ Menu Bar ค่ะ ซึ่งแสดงแถบเมนูต่างๆ ที่เป็นเมนูหลัก เริ่มด้วย File Edit View Bookmark Insert Selection Geoprocessing Customize Windows และ Help ค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นแถบ Toolbar ซึ่งเป็นแถบเครื่องมือทั้งหมดเป็นเครื่องมือต่างๆ ที่สำคัญในการเรียกใช้งานของโปรแกรม ArcMap สิบ ค่ะ ด้านซ้ายมือที่เห็นนะคะ เรียกว่า Table of Content ค่ะ ซึ่ง Table of Content ของ ArcMap จะแสดงรายการของข้อมูลบนแผนที่ โดยค่าตั้งต้นของ Table of Content จะอยู่ด้านซ้ายมือ แต่เราสามารถเคลื่อนให้ไปอยู่ได้ตำแหน่งอื่นๆได้ตามต้องการค่ะ แต่เราควรวางไว้ทางด้านซ้ายมือเพื่อสะดวกต่อการเรียกใช้งานค่ะ ค่ะ แล้วพื้นที่ตรงกลางที่เห็นเป็นพื้นที่โล่งนี้นะคะ เรียกว่า Display Area ซึ่งเป็นส่วนที่ใช้แสดงข้อมูลแผนที่จะมีการแสดงข้อมูลสองรูปแบบ คือ Data View ใช้แสดงผลของข้อมูลรวมถึงการแก้ไข และ Layout View ใช้แสดงผลแผนที่พร้อมพิมพ์ส่งค่ะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเราใช้เมาส์นะคะ เลื่อนไปเรื่อยๆ ตัวเลขด้านล่างนี้ก็จะเคลื่อนที่ตามไปด้วย ซึ่งเราเรียกว่าตัวเลขนี้ว่า Status Bar ค่ะ เป็นตัวเลขที่ใช้แสดงค่าพิกัดภูมิศาสตร์ รวมถึงแสดงคำอธิบาย ปุ่มที่เลือกใช้งานของเมนูต่างๆของ ArcMap ค่ะ ค่ะ ArcMap นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยโปรแกรมที่สำคัญอีกสองโปรแกรมด้วยกันคือโปรแกรม ArcCatalog ค่ะ ซึ่ง ArcCatalog มีวิธีการเรียกใช้งานด้วยกันสองวิธีคือ คลิกที่เมนูบาร์ เลือก Windows จากนั้นเลือก Catalog ค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างของ ArcCatalog นะคะ ทางด้านซ้ายมือ ทางด้านขวามือของโปรแกรม ArcMap สิบ ส่วนอีกวิธีหนึ่ง เราไปเลือกที่แถบ Toolbar หรือแถบเครื่องมือค่ะ คลิกที่ไอคอน Catalog Window ก็จะปรากฏหน้าต่างของ ArcCatalog เช่นกันค่ะ เมื่อเราต้องการใช้งาน เราก็สามารถเปิดได้โดยทั้งสองวิธีที่กล่าวมาแล้วค่ะ ส่วนอีกโปรแกรมหนึ่งที่สำคัญเช่นกันคือโปรแกรม ArcToolbox ArcToolbox สามารถเปิดโดยคลิกที่ไอคอน ArcToolbox Window บนแถบเครื่องมือ Toolbar รอการรอการเปิดสักครู่นะคะ ซึ่งก็จะปรากฏเป็นแถบหน้าต่างของเครื่องมือต่างๆที่สำคัญที่ใช้ในการทำแผนที่ของโปรแกรม ArcMap สิบ เมื่อเราต้องการใช้งานเราก็สามารถเปิดด้วยวิธีการทั้งสองวิธีการนี้ค่ะ เมื่อเราต้องการที่จะย่อโปรแกรม ArcToolbox หรือ ArcCatalog นะคะ โดยคลิกที่ลูกศร Auto Hide ค่ะ ก็จะเป็นคล้ายลักษณะของเข็มหมุดนะคะ ที่ทำหน้าที่ให้โปรแกรมเนี่ยแสดงผลทางด้านขวามือ โดยไม่มีการเลื่อนหรือขยับไปไหนค่ะ แต่เมื่อเราต้องการเก็บเราก็คลิกที่ลูกศรนี้เช่นเดียวกันค่ะ ArcCatalog คือโปรแกรมที่ประยุกต์ที่ใช้ติดต่อกับฐานข้อมูล มีประสิทธิภาพหลักคือมีความสามารถเลือกเส้นทางข้อมูล Browse ดูโครงสร้างการจัดเก็บข้อมูล Organize จำหน่ายแจกจ่ายเอกสารแผนที่หรือข้อมูล เพื่อเข้าถึงสร้างฐานข้อมูลและปรับแก้ Metadata ได้ ส่วน ArcToolbox เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล จี ไอ เอส ขั้นสูง เช่น การแปลงระบบพิกัด หรือแปลงประเภทข้อมูลจากชนิดต่างๆ มีเครื่องมือและเครื่องมือพิเศษสำหรับช่วยในการวิเคราะห์และแปลงประเภทของข้อมูลค่ะ ซึ่ง ArcMap ก็จะมีโปรแกรมที่สำคัญทั้งหมด สาม โปรแกรมด้วยกันนะคะ คือ ArcMap ArcToolbox ArcCatalog ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการจัดการจัดการกับแผนที่ค่ะ ค่ะ วิธีการเปิดโปรแกรมก็เสร็จสิ้นทั้งหมดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Hey, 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 hey.
Blow your whistle. Hey, you, blow your whistle. Clap your hands and say yeah.